นี่ครับอันนี้ หาปลานะครับผมเป็นการลากนี่ครับดูว่าจะได้เยอะหรือเปล่านะครับ อยู่ในทะเลครับอันนี้อยู่ที่หาดสวนสนนะครับผม นี่บรรยากาศดีมากนะครับผม นี่บรรยากาศชายทะเลนะครับ นี่ก็จะเป็นต้นสนนะครับหาดสวนสนครับต้นสนนะครับ นี่นักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวครับ ครับลาก ลากปลานะครับ เดี๋ยวจะดูนะครับมาลุ้นกันจะได้หรือเปล่า ขึ้นขึ้นก็ แรงนิดๆ อันนี้ก็พาลูกมาเล่นน้ำทะเลนะครับผม ดูดิเขาหาปลากันนะ เออมีปลาไหม นี่ดูเขาหาปลา อันนี้เป็นหอยเหรอหอยหรือปลาโอ้ปลาโอ้ได้ได้อยู่ มีปูด้วย โอ้มีปูด้วย
อันนี้ปูอะไรเนี่ย
โอ้
ใช่ไหม เอาแต่ปูใส่ส้มตำ
อืม ปูกัดดูดูเต็มเลยปู นี่จับ เฮ้ยนี่ปูเต็มเลยนะ นี่จับไหมนะนี่
กินได้ไหมกินได้ไหม
ได้ระวังกัดนะ กินได้ โอ้
ระวังโดนหนีบเด้อ
<laughs> มันกัดเรา
แล้วมันกินได้ไหมครับปูเป็นเนี่ย
กินได้อยู่มั้ง
ได้ได้ตำเหมือนปูมานั่นแหละ
น่าจะได้อยู่ เออ
โดนหนีบข้างหนึ่งเจ็บเลย
เนี่ย โอ้ ยิงกับปูนาเองอีกเหรอ เนี่ย
อืม นี่ครับหา ปลาหาปูครับผม
ใครปล่อยไหม
อืมแต่ว่าจับดู